นางเกสรสารงามออกมาที่อ่านได้ซื้อออกมานะครับมามานั่งทั้งปีเลยมานั่งแถวหนาเลยจะเพราะว่ามันจะได้ง่าย นั่งเป็นแถวนะครับจะ รับของแล้วก็ยกให้นะครับ ให้ผู้มีรายชื่อออกมาเด้อนะครับเด้อ นางเกสรสารงามตัวแทนนะครับนายสุนทรต้นหนองสวง นางว่าง หินซุย นางไพวันดีวงนายจะลั่นสอนวิชา นางเดือนด้านซ้าย
หมู่หมู่ห้ากับหมู่เก้าเด้อ
นางสาวฉันทนาข้ามสง นะครับฉันทนาข้ามสงผู้ใหญ่บ้านจะรับแทน อันนี้แถวแรกเนาะอีกแถวที่สอง นายจิตอนันต์ข้ามสง นางท่องใบหินซุย นายเลี่ยมแสนวิชานางทิพมาศเสาโมกนางระเบียบสมพจันทร์ นางคือ ด้านซ้าย นางนายจูสมภักดี นายกรมสอนวิชา นางไล่มณีทรัพย์ และนายวันชัยหินซุย แถวที่สองนะครับ นับเบิงเลี่ยงว่ากบบอ แถวที่สามนางแสงจันทร์หินซุยนางท่องใบหินซุยนายวันชัยเข้าหอม แถวสามนะครับ นายวันชัยเข้าหอมนายประสิทธิ์หินซุยนายสำล้านณรงค์ นายสำล้านณรงค์ชัย นายบัณฑิตเพชรรักษา นางสาว อมราพรแสงสองสั้น ผู้ใดมาแทน หน้าหน้าไอ้ แต่หลังยินบ่ผู้ใดมาแทนอมราพร ห่วย นายประสิทธิ์ข้ามหวน เออมาแทนสองคนเนาะแม่นบ่สองเฮือนเออ พอเพิ่นบ่อยู่เดี๋ยวตะลุกซ้ายไปโรงเรียน แล้วก็ นางสาวมั่นลิกาข้ามหวน สามคนเป็นตัวแทนสามคนเนาะสามหลังน่ะเนาะ แม่นเนาะ นายสังวรหินซุย อันนี้แถวที่สามครบบ่นับเบิ่งกันเด้อ แถวที่สี่ นางรัตนาคำสง นางลำไพ่คำออ ยับเข้ามาหลายยับเข้ามาแถวที่สามแถวแถวที่สาม เออแถวที่สามหนึ่งสองสาม นายชาญหินซุย แต่ละพยชาญ อบตนับได้บาทนับเป็นแถวเพราะว่ามันจะได้ง่ายถ้าครบตามจำนวนนั่นมันจะได้ นางท่านินสคู่ แม่ท่านินสคู่นางท่องยอยเจริญพร้อมนางกิษณาโมสิกะ แม่นางหินซุย นายธนงพรโกจันทึก นางบัวสอนคำสง นางนาตยาใจดี แถวที่ หนึ่งสองสามแถวที่สามครบ แถวที่สี่ นางสุมนท่าสอนศรี ตั้งเป็นแถวในเด้อ ตั้งเป็นแถวนะครับ เออนั่นละเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงสุมนท่าสอนศรี นาง ไพ่อ่อนหา นายพักลบ ชูแก้วนางลาตีด้านซ้าย นางบางดาบชัยนายพงศพัฒน์ สันชุ่มศรี แม่บางมาแท่นสองคนบ่ เออสองคนเนาะ แล้วก็ นางบัวสอนทิพลาแม่บัวสอนนายสลาวุฒิคำมณี เขาแถวละ แล้วก็ นางสาวสุดใจ สอนวิชา พอบุญหุ้มหงหนองวา แม่เข็มท่องด้านซ้าย เขาแถวละ แม่จันดงเย็น มาบ่แม่จันแม่จันมาบ่ เอา อบตตีไว้เอาเพื่อที่แท่นบอกมาเลย ที่ได้หูเนาะอาพิศนาสองแล้วก็ นางท่องจันทร์ ทิพลา มาเนาะแม่ ตุ๋ยเนาะพอสมัยหน้าแซง นางพ่อนชนกเทียมทับ แม่ท่องมี่ เพื่อนผู้เฉียว เอาพอได้บ่มายกมือขึ้น บ่เอา เลขาเพิ่นก่อนนะครับเพิ่นจังสิฮู้จักลำดับนะครับแล้วก็แนะนำเจ้าหน้าที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสว่างซะก่อน นะครับมื้อนี้ของผมในนามเป็นตัวแทนของพี่ของน้อง นะครับได้มาต้อนรับทีมงานทางองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสว่าง ผมเองแนะนำ ตัวแทนนะครับนายบุญนาถคำสงผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ ผู้ช่วยนางอิสลาอ่อนหาแล้วก็ทั้งสอบต นิพาบุญท่านะครับมื้อนี้ เป็นเจ้าของสถานที่แล้วก็พาพี่น้องมารับ ถุงยังชีพในมื้อนี้ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็มื้อนี้ทางท่านเลขาจะได้ แจ้งนะครับหรือ ทำความเข้าใจเบื้องต้นแล้วก็แนะนำเจ้าหน้าที่ที่มามื้อนี้นะครับกราบเรียน
อยู่ในวัดว่าอารามวัดบ้านดงไฟของเฮาด้วยความเคารพ ก็ขอสวัสดีพี่น้อง ชุมชนบ้านดงหมากไฟหมู่ห้า และพี่น้องชุมชนบ้านโนนสะอาดหมู่เก้า ที่เคารพนะครับ ครับมื้อนี้เป็นมื้อ สำคัญอีกมื้อหนึ่งที่พี่น้องในชุมชนของเฮา นะครับได้ มาพร้อมหน้าพร้อมตาเพื่อจะมา รับการดูแลเยียวยา จากทาง องค์การบริหารส่วนตำบลศรีสว่างของเฮานะครับ ในเบื้องต้นของการที่ได้รับความเดือดร้อน จาก พายุ ที่พัดเข้ามาและเฮ็ดให้น้ำสะสม เฮ็ดให้น้ำท่วมบ้านเฮา เป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่บ่เคยมีมาก่อนนะครับได้รับความเดือดร้อน กระทบทุกหลังคาเรือน คันสิเว้าเรื่องภาพรวมการเสียหายเดือดร้อนเบิดทุกหลังคาครับเนื่องจากว่า ไร่นาทางการเกษตรเสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างบ่ มีข้อแม้นะครับ แต่ ในส่วนของความ จำเป็นอีหลีก็คือ การใช้ชีวิตประจำวันของการเป็นอยู่นะครับในของสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานของในครัวเรือน บ่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องส้วมบ่ว่าจะเป็น หม่องดังฟันดังฟืนดังไฟ เงื่อนซ่านบ้านซองนะครับหม่องอยู่หม่องเศร้าได้รับผลกระทบจากน้ำเข้าท่วมขังนะครับและสอบตนะครับเป็นผู้สำรวจข้อมูลถึงผลกระทบ และก็นำข้อมูลส่งเข้าไปทางองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสว่าง นะครับรอบนี้เป็นรอบที่สามของพี่น้องที่ได้ออกมาเยียวยาพี่น้องผู้ที่ได้รับผลกระทบเดือดร้อน ฉะนั้นมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องของเฮา ใจเย็นๆนะครับบ่ต้องไป คิดอีหยังมากมายในเมื่อมันเกิดสภาวะแบบนี้แล้วสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการ เป็นขวัญกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ มันได้รับผลกระทบนำกันเบิดทุกคนบ่มีผู้ใดที่จะบ่เดือดร้อนฉะนั้นก็ ขอให้พี่น้องของเฮาใช้ ชีวิตด้วยความอดทนนะครับให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปโดยดีครับมื้อนี้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสว่าง นายกบัวทองครับได้เดินทางออกมาพอพี่พ่อน้อง ก็เรียนเชิญครับท่านนายกบัวทองติดชมครับ ท่านรองจิราพรสันฐานครับรองนายก ท่านลี่เอี่ยมศรีครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสว่าง ท่านธนวัฒน์แสนปุยครับ ปลัดประจำตำบลของเฮาผู้ดูแล นะครับท่านสอบตนิภาบุญท่าครับเจ้าของพื้นที่นะครับ ท่านสอบต เกียรติศักดิ์นะครับดวงสมัยนะครับสอบตหมู่ที่สิบสอง สอบตกิติศักดิ์สอนชัยครับ ได้เดินทางมาร่วมกัน เป็นขวัญกำลังใจให้พี่น้องบ่เคยถิ่มปลาละปล่อยครับไปใส่ไปน้ำกันครับทีมงานนี้นะครับก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับลำดับต่อไปก่อนที่จะเป็นการมอบให้กับพี่น้องของเฮา อย่างเป็นทางการจะให้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสว่างของเฮาพบปะกับพี่กับน้องขอกราบเรียนเชิญครับ
ออกมาข้างนอกพี่เนาะจะเห็นหน้าพี่น้องนะครับ ขออนุญาตเด้อใส่รองเท้าขึ้นมา <laughs> ครับพอดีบ่ได้ใส่ นี่นะครับก็ ครับต้องขอกราบคารวะครูซีออนนะครับ ครูซีออนนะครับที่พี่น้องเฮาเคารพนับถือนะครับ กราบคารวะ กราบคารวะนะครับที่เฮา ทั้งสองหมู่บ้านนะครับผู้ใหญ่ท่านเวรมานะครับ นะครับ กับ พี่น้องเฮานะครับที่เคารพรักทุกท่านนะครับที่มื้อนี้นะครับกับ ผมในนามของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสว่างได้ลง มาเยี่ยมเยียนพี่น้องนะครับพร้อมทีมงาน ท่านรอง หรือว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่ ตำบลศรีสว่างเฮาท่านปลัดธนวัฒน์นะครับที่ท่าน ได้คานิวาสได้นำเรียนไปนะครับก็ หลายๆท่านนะครับที่ลงมานะครับมื้อนี้ลงมาบ่หลายนะครับ ก็ถือว่าอยากภารกิจในตำบลหลายแนวนะครับมื้อนี้เพิ่งรับต้อนรับรองปลัด รองปลัดประจำตำบลมาเนาะเลยสายแน่น้อยนึงนะครับ อาจจะได้แล้วนะครับกับอดเอานะครับพี่น้องผู้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาที่เคารพทุกท่านนะครับ ก็มาซ่ากับพ่อหยังเนาะเพราะว่าเขาก็ท่วมไปแล้วล่ะ <laughs> หาปลากินนะครับพอดีวันนี้ก็ พร้อมทีมงานก็มี สิ่งของ ถือว่าเป็นมาตรค่ามูลค่าหลายนะครับ ลงมาเยียวยาจิตใจพี่น้องนะครับเป็นรอบที่สามนะครับ แต่ก่อนก็ลงผู้ถ่วมขึ้นมาเรื่อยกับแกะไปตะแหลกนะครับอันผมดูแลตะแหลกเลยนะครับ บางที่หมู่บ้านเฮาก็บ่ทันได้รับนะครับ ทางด้านโซนหมู่ที่หก หมู่บ้านสว่างหมู่ที่ สิบห้าหมู่ที่สิบหมู่ที่สี่นะครับ ก็หลายร้อยหลังคาคือกันนะครับแล้วก็ทางด้านของดอนขามนะครับ วันนี้ก็ลงมาเป็น บ้านหมู่ที่สามที่สี่แล้วนะครับหันไปหัวดง หัวดงกับดงควายหัวดงกับไป หมู่หกกับหมู่สิบสองนะครับ แต่ก่อนเนี่ยลงหมู่สิบเอ็ดก่อนนะครับหลายแปดคนนะครับ บ้านเฮาก็ถือว่ารวมทั้งสองหมู่นี่ก็ประมาณ หกสิบ หกสิบกว่าเนาะ กลุ่มนี้หาสิบหาสิบสี่บอก หกสิบหกสิบห้าทั้งสองหมู่ต้นสายก็มานำกันนะครับมื้อนี้ก็ถือว่า ได้มา ลงเยี่ยมพี่น้อง มาเยี่ยมซื่อนะครับบางที่บ่ได้ลงพื้นที่คือเพิ่นบ่ได้ไปฮอดเฮียนฮอดซ่านนะครับ ผมก็อาศัยทางด้านของผู้นำท้องที่เฮาผู้นำท้องถิ่นหรือว่าผู้ใหญ่บ้านอบตรายงานเข้าไปผมนะครับเพื่อจะ หางบประมาณ ส่วน ส่วนนี้นะครับซื้อถุงยังชีพมาให้พี่น้องเฮานะครับเพื่อจะเยียวยาจิตใจนะครับบ่ได้ถิ่มบ่ได้ปล่อยนะครับ ก็อาศัยทางด้านของผู้นำผมก็ประสานแต่เช้าๆเช้านะครับพอดีหมู่บ้านติดวันหยุดแน่นะครับก็เลยเรื่องบุญกฐิน นะครับเรื่องฝนตกหันนะครับก็ทำให้การซอยเหลืออาจจะลาสาแน่น้อยนิดนึงนะครับกับพี่น้องเฮาก็ คงจะบ่ลืมนะครับในส่วนนี้นะครับเพราะว่าผมกับพาทีมงานลงมาครับผมมาครับ ให้ตัวแทนมารับนะครับ บ่หลายบ่น้อยนะครับก็อาศัย งบประมาณของ ส่วนหนึ่งของตำบลนะครับเพื่อจะลงมีเรื่องน้ำเลียนให้พี่น้องให้รับทราบเพียงเท่านี้เนาะ เสียเวลาพี่น้องให้อยากไปใส่หม้องนะครับที่ครับนะครับผมยังอีกอยู่สามบ้านยังอีกสี่บ้านนะครับก็ต้องได้ลงไปลงให้มันแล้วนี่นะครับทั้ง ร้อยห้าสิบครัวเรือนวันนี้ลงนะครับกำลังได้ สี่ห้าบ้านเนาะครับวันนี้ก็ต้อง นำเรียนพี่น้องท่านี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออ้างอิงพระคุณพระรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องเฮาให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สิ่งใด ดีๆให้กลับขึ้นมานะครับผลกำลังใจพี่น้องเฮานะครับให้กลับขึ้นมาสู่เนื้อสู่โตเด้อสาธุ
สา
ที่สว่างรักษาปกปักคุ้มครุองนะครับ
ธ
ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณท่านนายกบัวทองติดชมเนาะพี่น้องครับนี่คือวัดบ้านดงบักไฟเนาะครับผมนี่คือ
ในโอกาสนี้นะครับขอกราบขอบพระคุณท่านนายกและท่านปลัด
บรรยากาศที่คณะท่านนายกอบตศรีสว่างนะครับเพิ่นได้มา
พร้อมกับทีมงานบริหารเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลศรีสว่าง
มอบถุงยังชีพให้พี่น้องในเขต
ขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจและเป็นการขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง
นะครับโซนบ้านดงบักไฟครับหมู่ห้าและหมู่ที่เก้าเนาะครับอ่า
ขอบคุณครับ
อะไรหมู่ที่เก้าเนาะก็จำนวนหกสิบห้าคนเนาะ
เอา จังสี่ดีบ่
กับกา
เอาออกมาสิบชุดให้สิบชุดแถวหน้ามารับแล้วก็เป็นการมอบถ่ายรูป
อ่า นะครับขอบคุณ ท่านนายกบัวทองติดชมนะครับขอบคุณท่านท่านรองท่านปลัด
นะครับแล้วหลังจากนั้นจะคอย
นะครับพี่น้องนะครับบ้านดงบักไฟนะครับ
เลยนะครับอบตเอิญ แถวแถวแรก
หมู่ที่ห้าและหมู่ที่เก้านะครับมื้อนี้จำนวน
เอิญซื้อ ยืนขึ้นมานี่เลย
หกสิบห้าคนเนาะครับผมเออเป็นน้ำใจ
ยืนขึ้นมานี่
ด้านซ้ายค่ะ
นะครับ
รับไปทีละคน
กา
นะครับ
ให้เลนด้านซ้ายค่ะ
อ่า
นางเกสรสารางาม
รับออกไปเลยเนาะ
นายสุนทรค่ะนายสุนทรตนหนองสวง นางนวลหิงซุย นางไพวันดีวงศ์นายจรัญสอนวิชา นางเหรียญด้านซ้าย นางฉันทนาคำสงค่ะสิบท่านค่ะ สิบท่านเชิญข้างหน้าเข้าแถวเลยค่ะ
มาท่านปลัดมาสิบคนหนึ่งสองหนึ่งสองมาอบตผู้ใหญ่บ้านก็มา
นะครับ หมู่ห้าและหมู่ที่เก้าเนาะกับบ้านดงหมากไฟศรีสว่างบนทรายร้อยเอ็ดพี่น้องครับนี่คือกำลังใจจากท่านนายกและคณะนะครับพี่น้องเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องในเขตนะครับสิบห้าหมู่บ้านนะครับอ่านะครับ ในเขตสิบห้าหมู่บ้านของศรีสว่างครับ ศรีสว่างมีสิบห้าหมู่บ้านนะครับผม อ่านี่นะครับพี่น้องเอาครับกระซอยเหลือกันไปเนาะครับ นะครับกับพยายามว่าให้น้ำลดน้ำบกเร็วๆกันแล้วกันเนาะครับเห็นใจพี่น้องนะครับช่วงนี้เนาะครับเออ นะครับ
ว่างว่างถุงไว้ค่ะก็ต่อไปจะเป็นรับน้ำค่ะว่างถุง
เออนะครับนี่นะครับก็มีนะครับมีข้าวสารอาหารแห้งมีมาม่าปลากระป๋องพี่น้องนะครับมีน้ำดื่มเนาะครับเออน้ำดื่ม นะครับอ่าครับเอาถุงวางไว้ก่อนครับผมเออถุงวางไว้ก่อนรับน้ำครับผมนี่นะครับ น้ำคือน้ำไหลน้ำแจ้งนะครับแต่ว่าบ่สามารถกินได้เนาะบ่สามารถรับประทานบ่สามารถอาบ่สามารถ ดื่มได้นะครับผมเออนี่คือชุมชนของนะครับหมู่ห้าและหมู่เก้าเนาะกับบดงบักไฟ ครับศรีสว่างบนใจร้อยเอ็ดนะครับการนำของท่านนายกบัวทองพี่น้องแลนนาแลนหลังนะครับน่าจะของกระท่วมขึ้นกันเพิ่นว่า นะครับพี่น้องไปได้ นะครับ ว่าจะเป็นท่านรองท่านเลขานะครับท่านประธานสภาต่างๆพี่น้องเรียนกันบ่จูบ่เศร้า นะครับนี่คือน้ำใจของคนไทยเพิ่นว่าคนไทยบ่ทิมกันนะครับมีหยังก็ดูแลกันไปนะครับดูแลกันไปพี่น้องเขาก็ดูแลเจ้าของนะครับเด้อนะครับ ย้ำนะครับช่วงนี้นะครับน้ำขึ้นลูกหลานปิดเทอมปิดเรียนนะครับผมระวังดีๆนะครับเด็กหน่อยหวังว่า ครับสามสี่มื้อครับตกน้ำนะครับว่าตายครับว่าเสียชีวิตก็เลยบ่ได้ออกข่าวพี่น้องไปเล่นน้ำนะครับหยอกกัน กอดข้อกันใช้น้ำพี่น้องเอื้อกเอื้อกอยู่นะครับเออดีว่าเป็นหยังนะครับ บอกลูกบอกหลานน้ำนะครับผมบอกลูกบอกหลานนะครับดูแลหลานลูกหลานเจ้าของ พี่น้องไปใส่ม่วงไปใส่เบ็ดใส่เหียใส่หยังก็ตามยาเนาะครับพูดเป็นโรคร่มชักหรือว่าโรคบ้าหมูหัวเอิดนะครับระวังดีๆครับอย่าไปคนเดียวพี่น้องจากนั้นก็คือเนาะครับ ว่าจะเป็นงูเป็นต่างๆพี่น้องเขาในบ้านในเรือนในเฮือนพี่น้อง นะครับช่วงนี้ก็มาระวัง เขาบ่ประมาทเนาะครับช่วงนี้เนาะเขาในหน้าก็ผมว่า ในอำเภอโพนทรายนะครับห้าสิบเจ็ดหมู่บ้านครับห้าตำบลนะครับ ผมว่าเสียหายไปแล้วเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเขาในไหในหน้าเนาะนะครับ หันผู้ย่างกับแบงพี่แบงน้องกินน้ำเอาครับหันมันเหลือหันน้ำมุถ่วมอีกเนาะครับ เออ กำลังเนี่ยเพิ่นจัดนะครับแจกถุงยังชีพพี่น้องนะครับถึงถึงสีบ่มากด้วยราคาเนาะครับแต่ว่าก็เป็นน้ำใจนะครับจากผู้บริหารจากนะครับอบตศรีสว่างนะครับโดยการประสานงานจาก
ครับก็ขอกราบ
ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ขอบพระคุณนะครับท่านทีมงานนายกและผู้บริหารนะครับท่านปลัดเจ้าหน้าที่ทุกคนทุกท่าน
ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยอบตประจำหมู่บ้านครับผม
เจ้าหน้าที่ นะครับก็จะได้ขออำลาพี่น้องไป
นะครับ
เยี่ยมเยียนพบปะพี่น้องทั้งบ้านสว่างของเฮานะครับในการเป็นรอบต่อไปเพื่อเป็นการบ่เสียเวลา
นี่นะครับก็ นะครับท่านนายกกะจีนะครับออกจากจุดนี้นะครับไปยังบ้านสว่างบ่ครับท่านแม่นบ่ครับไปบ้านสว่างครับผม
ก็ขอ กราบลาพี่น้องแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
บ้านสว่างครับต่อไปเนาะครับ เออครับอาจจะได้มอบให้ทั้งด้านท่านผู้นำท่านของอบตประจำหมู่บ้านนะครับหมู่ที่
เอาตามรายชื่อแถวแถวที่สองนะครับ
ห้าและหมู่ที่เก้านะครับดูแลพี่น้องต่อไปนะครับนะครับเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับผมอ่านะครับ
รับเลยนะครับรับคนละถุง รับคนละถุงนะครับน้ำ
เพราะว่าเมื่อนี้ท่านนายกและคณะเพิ่นก็เดินทางไปหลายหมู่บ้านนะครับผมไปหลายหมู่บ้านนะครับอ่า
เอาได้เลยนะครับ ผู้ใหญ่บ้านเป็นหัวหน้าเด้
นี่นะครับอ่านี่นะครับพี่น้องเอา
เออรับมา เออ
ครับน้ำดื่มครับพี่น้องครับน้ำดื่มครับน้ำดื่มเนาะครับดูแลกันครับผม
นะครับอันนี้ ถุงที่สองถุงต่อไป
นะครับน้ำดื่มครับผม
ที่สามค่ะนายวันชัยหินซุยนางแสงจันทร์หินซุยนางทองสมหินซุยนายวันชัยเผ่าหอมนายประสิทธิ์หินซุยนายสำราญนรงชัยนายบัณฑิตเพชรรักษานสอมราแสงสองชั้นนายประสิทธิ์คำหวนนสมาติกาคำหวนนายสังวานหินซุยเชิญค่ะเชิญทางหนาเลยค่ะ
เอ่ อ นี่นะครับผมอ่ะ อ่า นี่นะครับอ่ะ ครับนี่คือพี่น้องในเขตนะครับ บ้านดงหมากไฟกับหมู่ที่ห้าและหมู่ที่เก้านะครับผมนี่ครับถุงยังชีพพี่น้อง
เชิญค่ะเชิญทางหนาเลยค่ะ
ก็บ่หน่อยบ่หลายนะครับอาจสิบ่มีราคามากมายไกลกองแต่ว่าเป็นน้ำใจจากคณะบริหารนะก็จะท่านนายกครับได้จัดสรรหางบประมาณนะครับหาสิ่งของให้พี่น้องพ่อ ประทังชีวิตพ่อบรรเทาความเดือดร้อนนะครับเบื้องต้นนะครับผม
สามคนบ่ อำมาลามาติกาประสิทธิ์
ผมก็นะครับในฐานะผู้สื่อข่าวส่งข่าวนะครับก็ขออนุญาตนะครับติดตามท่านนายกไปอีกนะครับผมไปจนฮอดแล้วพี่น้องบ้านผมก็ล่อขึ้นกันนะครับล่อขึ้นกันนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับผมสวัสดีครับ
นี่ของไผเนาะ